เทคนิคที่เราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายแล้วทำให้เราขายได้อีกเนี่ยนะที่เราต้องทำอีกก็คือเราจะต้องรู้จักเลือกกลุ่มเป้าหมายหรือเลือกเงื่อนไขความสนใจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้าของเราโดยตรงแต่เป็นความสนใจหรือเป็นเงื่อนไขที่ถ้าคนสนใจเรื่องนี้แล้วเขาน่าจะมีโอกาสที่จะซื้อสินค้าเราด้วยตัวอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องขายประกันชีวิตถูกไหมวิธีปกติที่เราจะเลือกความสนใจเนี่ยเพื่อทำโฆษณาเนี่ยเนี่ยขายประกันชีวิตเนี่ยคือเราเลือกประกันชีวิตเลยถูกไหมเลือกเงื่อนไขที่เป็นในพวกเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตเลยนะเพื่อทำโฆษณาไปนะเพราะเราคิดว่าคนที่มันสนใจประกันชีวิตมาเห็นโฆษณาของเราเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสซื้อแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเลือกเงื่อนไขที่เป็นความสนใจที่เป็นตัวสินค้าเราเลยเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่คนที่เห็นโฆษณาเราเนี่ยเขาอาจจะซื้อไปแล้วสินค้าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ซื้อซ้ำหรือซื้อกันบ่อยๆเขาสนใจประกันชีวิตนะก็แปลว่าเขาก็จะต้องมีโอกาสเห็นแอดโฆษณาเห็นไหมของคู่แข่งเรานะของแบรนด์อื่นนะของคนอื่นที่เขาขายประกันชีวิตเหมือนเราเนี่ยนะแล้วเขาก็น่าจะมีโอกาสซื้อไปแล้วด้วยถูกไหมนะนั่นแปลว่าถ้าเขาซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นสินค้าที่แบบซื้อซ้ำเรื่อยๆมันไม่เหมือนเสื้อผ้ารองเท้าที่แบบมีโอกาสที่ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยจะซื้อเรื่อยๆซื้อได้ทุกอาทิตย์ซื้อได้ทุกเดือนถูกไหมสินค้าที่เป็นแฟชั่นเนี่ยมันซื้อซ้ำได้เรื่อยๆแต่ประกันเนี่ยบางทีซื้อแล้วก็หยุดไม่ได้ซื้ออีกเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกความสนใจที่เป็นสินค้าเราเลยเนี่ยนะมันมีโอกาสได้คนที่สนใจแต่ก็เป็นคนที่ซื้อไปแล้ว หรือเป็นคนที่สนใจนะแต่เขาอาจจะยังไม่ซื้อแหละนะครับแต่ว่าเนื่องจากเขาสนใจเรื่องประกันชีวิตเนี่ยนะนั่นก็แปลว่าเขาก็จะมีโอกาสเห็นแอดโฆษณาของคู่แข่งเราเขาเห็นแอดโฆษณาของคู่แข่งเราของคนอื่นด้วยเนี่ยนะที่ขายประกันเหมือนที่เราขายเนี่ยมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยบางทีก็ตัดสินใจซื้อยากนะครับเพราะเขาเห็นโฆษณามาเยอะเขาเกิดการเปรียบเทียบเยอะเขาเลือกเยอะอันนี้ก็เป็นข้อเสียแต่ถ้าเราเลือกเงื่อนไขที่เป็นความสนใจที่ไม่ใช่ประกันชีวิตเป็นความสนใจเรื่องอื่นแต่เป็นความสนใจที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าคนมันสนใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะมีความกังวลกับเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะเราก็ได้มาเห็นโฆษณาเห็นประโยชน์ของประกันชีวิตเนี่ยประโยชน์ของประกันสุขภาพที่เราขายเนี่ยนะแล้วมันจะทำให้เขารู้สึกถึงความจำเป็นแล้วแบบอยากได้ขึ้นมาตัดสินใจซื้อได้เนี่ยไอ้อันนี้เป็นวิธีที่ก็ต้องลองทำไม่ได้แปลว่าเราจะเลือกแค่วิธีหนึ่งวิธีใดจะเลือกคนที่สนใจประกันชีวิตเลย มาทำโฆษณาอย่างเดียวหรือจะไม่เอาเลยจะไปเลือกคนที่สนใจเรื่องอื่นแล้วไปบิ้วให้เขาอยากได้จริงๆแล้วมันต้องทำทั้งสองอย่างเราทดสอบดูว่าแบบไหนเนี่ยที่มันเห็นผลกว่ากันดูไหมหรือถ้ามันเห็นผลทั้งสองวิธีเราก็ต้องทำทั้งสองอย่างอย่างถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยถ้าอาจารย์ขายประกันเนี่ยนะอย่างแรกอาจารย์ก็อาจจะหาคนที่มันมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเนี่ย นะครับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยนะอาจารย์อาจจะไปเอาเงื่อนไขที่เป็นพวกโรคต่างๆเรื่องสุขภาพมาอย่างไงตัวคู่มือมันก็จะมีเงื่อนไขใช่ไหมที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องโรคต่างๆอยู่แล้วเนี่ยนะอาจารย์ก็จะไปดูเป็นไอเดียถูกไหมว่าเฮ้ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างคนที่แบบสนใจเรื่องภูมิแพ้คนแบบสนใจใช่ไหมที่มันเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยพวกโรคต่างๆเนี่ยก็ลองไปแบบกดแสดงจำนวนนะครับเวลาอาจารย์พูดไปแล้วนะว่าเวลาที่เราจะดู จำนวนคนเนี่ยนะเพื่อดูว่าให้ความสนใจอันนี้มันใช่เป็นคนที่สนใจเรื่องนี้ โดยเฉพาะจริงๆไหมหรือเป็นคนแบบกว้างๆเนี่ยต้องดูแยกทีละอันไม่ใช่เอามารวมกันหลายๆอันแล้วไปดูจำนวนทีเดียวสนใจเรื่องข้อต่อสนใจเรื่องแพทย์แผนจีนอะไรเงี้ยนะครับกระดูกอะไรเงี้ยนะสนใจเรื่องปอดอะไรเงี้ยระบบหายใจหัวใจอะไรเงี้ยนะเราก็ลองดูได้เรื่องมะเร็งวินิจฉัยมะเร็งอย่างเงี้ยนะเรื่องกระดูกสันหลังอะไรเงี้ยนะเราก็ดูได้เพราะอาหารอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยนะอย่างข้อต่ออย่างเงี้ยก็มีอยู่ แปดแสนสี่หมื่น จำนวนคนเนี่ยนะที่สนใจเรื่องข้อต่อ จำนวนคนที่สนใจเรื่องปอด แปดแสนเจ็ดหมื่น ใช่ไหม หัวใจ เจ็ดแสนสามหมื่น อันนี้เป็นจำนวนนะครับของกลุ่มเป้าหมายที่อาจารย์เลือกก็คือไอ้ผู้หญิงเห็นไหมกรุงเทพรัศมีแปดสิบกิโลเมตรอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า นะ กรณีที่ไม่เลือกเงื่อนไขเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ล้าน ใช่ไหมสนใจเรื่องหัวใจใช่ไหม เจ็ดแสนสามหมื่น เจ็ดแสนสามหมื่น จากสี่ล้านก็ก็โอเคนะครับนะก็ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะไม่ได้มากจนเกินไปอย่างบางคนที่สนใจเรื่องหัวใจเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจโรคหัวใจอย่างเงี้ยนะคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจอย่างเงี้ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องปอดอย่างเงี้ยนะสนใจเกี่ยวกับเรื่องคออย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องคอ นะครับข้อต่ออย่างเงี้ย แปดแสนสี่หมื่น อย่างเงี้ยนะ คนพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ นะพอเขามีปัญหาสุขภาพนะนะครับอาจจะเจ็บข้อใช่ไหมปวดคอมีอาการเกี่ยวกับเรื่องการหายใจอย่างเงี้ยเรื่องหัวใจเรื่องกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยนะ พวกนี้เป็นกลุ่มคนที่ถ้าเราไปทำให้เขาเห็นแอดโฆษณาประกันสุขภาพของเราแล้วทำให้เขาเพราะเขาอาจจะมีปัญหาที่ตัวเขาเองใช่ไหมคนเนี่ยเวลามันสนใจเรื่องโรคพวกนี้มันมีสองกรณีนะกรณีแรกก็คือเป็นเองกรณีที่สองคืออาจจะคุณพ่อคุณแม่เป็นใช่ไหมแฟนเป็นอย่างเงี้ยนะลูกเป็นอย่างเงี้ยนะคือเราอาจจะไม่ได้ไม่สบายเองอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เองนะแต่คนที่เรารักใช่ไหมคนที่เราแบบห่วงใยเนี่ยเขาเป็นนะซึ่งการขายประกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ขายเฉพาะเฉพาะลูกค้าที่ซื้อถูกไหมแต่บางทีเราก็จะขายญาติเขาคนที่เขารักนะเพราะเขาซื้อประกันบางทีก็ซื้อเพื่อเพื่อลูกเขาอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปเลือกเงื่อนไขที่เป็นเรื่องประกันสุขภาพประกันชีวิตอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปทำโฆษณาไปแข่งขันเยอะๆเนี่ยนะเพราะคนคนที่ขายประกันเขาก็มาเลือกเงื่อนไขแบบนี้ถูกไหมเขาว่าลูกค้าที่เห็นก็อาจจะเปรียบเทียบเยอะอาจจะซื้อไปแล้วด้วยสู้เราไปเลือกเงื่อนไขที่เป็นเรื่องโรคพวกนี้คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคพวกนี้อยู่ตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาหรือคนที่เขารักอาจจะมีปัญหา จากนั้นเขามาเห็นแอดโฆษณาเราแอดโฆษณาเราก็อธิบายประโยชน์ของประกัน เห็นไหมว่าเอ้ยมันช่วยทำให้แบบสามารถลดค่าใช้จ่ายถูกไหมหรือช่วยทำให้ความเสี่ยงใช่ไหมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะเวลาที่เรามีปัญหานะเราต้องรักษาโรคพวกนี้ต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยนะนะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วมีปัญหาเรื่องพวกนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงถูกไหมครับแต่การที่เราแบบซื้อประกันเอาไว้เนี่ยมันสามารถครอบคลุม การรักษาโรคพวกนี้ได้นะทำให้ชีวิตเนี่ยมั่นคงขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นถูกไหมไม่มีปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยนะเพราะประกันจ่ายให้อย่างเงี้ยนะสามารถเคลมได้เนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องทำด้วยเราไม่ใช่ทำโฆษณาเพื่อไปแสดงกับคนที่สนใจในตัวสินค้าเราอยู่แล้วเพียงแค่อย่างเดียวแต่ถ้าสินค้าเราเนี่ยสามารถไปทำโฆษณากับคนที่ไม่ได้สนใจในตัวสินค้าเราสนใจเรื่องอื่นนะครับแต่เรารู้ว่ากลุ่มคนพวกนี้นะมีโอกาสสูงนะที่เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องหัวใจอยู่เรื่องปัญหาเรื่องคออยู่เรื่องกระดูกอยู่อย่างเงี้ยนะปวดข้อต่ออะไรเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอมาเห็นโฆษณาประกันเขาก็กังวลเรื่องพวกนี้คนที่เขารักอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ตัวเขาเองก็เลยกังวลไปด้วยว่าในอนาคตเขาอาจจะเป็นโรคพวกนี้ได้ นะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยประกันนี่มีประโยชน์จริงๆฮะนะเพราะตอนที่มันเจ็บป่วยไปแล้วเนี่ยนะเราต้องรักษาเนี่ยนะค่ารักษามันสูงจริงๆอย่างเงี้ยนะครับแต่เราเราทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยถ้าซื้อประกันไปแล้วเนี่ยมันคุ้ม นะมันครอบคลุมใช่ไหมเวลาที่เราเจ็บป่วยด้วยโรคพวกอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นความจำเป็นแล้วก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อได้โอเคนะแต่ก็อย่าลืมนะเช็คจำนวนด้วยอย่างภูมิแพ้อย่างเงี้ยสองล้านเห็นไหมภูมิแพ้เนี่ยจำนวนคนเนี่ยสองล้านเมื่อเทียบกับไอ้จำนวนคนแบบไม่เลือกเงื่อนไขเนี่ยสี่ล้านเนี่ยอันนี้เยอะไป อาจารย์เห็นอย่างเงี้ยนะก็จะรู้สึกว่าให้ภูมิแพ้เนี่ยมันแปลว่าคนที่ได้มาเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยนะมันไม่น่าจะเป็นคนที่แบบมีปัญหาเรื่องนี้โดยตรงอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะเป็นคนที่กว้างไปอย่างเงี้ยนะบางทีถ้าถ้าเลือกมามันอาจจะไม่ work ก็ได้ความสนใจตัวนี้นะสู้เราไปเลือกความสนใจที่เป็นเงื่อนไขอื่นเห็นไหม เงื่อนไขเรื่องแบบหัวใจอย่างเงี้ยนะกับกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยนะหรือเงื่อนไขที่เป็นพวกข้อต่ออย่างเงี้ยนะเงื่อนไขที่เป็นไอ้เรื่องปอดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ นะแปดแสนจากสี่ล้านถูกไหมมันก็ตกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดไวๆก็น่าจะเป็นคนเฉพาะที่มันแบบเอ้ยมีปัญหาหรือสนใจเรื่องนี้จริงๆอย่างเงี้ยนะ มาเห็น ad เราก็น่าจะมีโอกาสใช่ไหมที่จะทำให้เขาตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้องซื้อประกันอย่างเงี้ยนะครับการการคิดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันต้องใช้จินตนาการนะครับแต่จินตนาการเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นยากนะถ้ามันไม่มีอะไรรวบรวมมาให้เรา นะอยู่ๆจะให้เราไปใช้ตัวไอ้ตัวจัดการโฆษณาอย่างเงี้ยนะเราไปไล่หาเงื่อนไขเนี่ยมานั่งแบบหาเองอย่างเงี้ยทีละอันเนี่ยโดยที่ไม่ได้เห็นเงื่อนไขทั้งหมด นะขึ้นมาเป็นไอเดียแบบอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีมันก็ยากอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของตัวคู่มือเหมือนกัน